ดีค่ะวันนี้บัวสีสิบ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิงผู้สิทธิ์ใส่โสมแดงกับมันสามปะหลังเด้อค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะอันนี้บ้านอย่างเนาะค่ะนี่บ้านโคกเพกอำเภอตาพญาค่ะอ๋อบ้านมันคืองามแท่แม่พาหนูไปเบิงหัวมันแน่ค่ะจะมาเบิงจะบ้านมันคือหัวใหญ่แท้ แม่ไส้มาจักปีแล้วค่ะเนี่ยไส้มาปีหนึ่งเลยจ้าหัวมันมันจักเดือนค่ะแม่สามเดือนค่ะมันสามเดือนยังมัดโดกแขสักมาหัวใหญ่แท้เบิ้งเบึงเบึงทั้งทังกับพ่อทั้งทังทั้งไต่กับพ่อทั้งไต่หัวกไใหญ่มาโพดมาเกินแต่เบึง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 แม่หนูขอโวยเบึงค่ะค่ะในบ้านนี่ทั้งไต่ไต่นี่ปยได้จ้ามาโพดมาเกินแต่พี่น้องเบิึงหัวมันสามเดือนมาโพดเทเบึงเบึงเบึงทั้งพี่แม่แม่แม่ในพี่แม่พี่แม่ โอ้ยแม่หนูขอถามแน่ถามอีกแน่จักเครือวิธีใส่แม่ใส่แบบไรค่ะผสมแดงนี่ก้อนสิปลูกแม่ก้อนสิปลูกตัดต้นมั่นแช่ไว้จักสิบห้านาทีก่อนจ้าสิบห้านาทีก่อนแล้วค่อยเอามาเสียเรื่อยๆจ้าบ้านอยู่ไกลก็ต้องแช่ไว้ก่อนจ้าอ๋อแล้วแม่จะใส่อีกต่อไปบ้างคะนี้ใส่ค่ะวัวไหขนาดนี้มันได้ผลดีเพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะใส่เตอปุ๋ย เม็ดเนาะอุ๋ยแบบเคมีน่ะรองพื้นทีนี้ดินมันก็แข็งมันก็แก่นถ้ามาใช้โสมแดงดินมันพูขึ้นดีมันไม่แรงเหมือนที่เราไม่ได้ใช้โสมแดงจะดินอ่อนแต่ว่าเมื่อกยใหญ่แล้แม่ถอนง่ายค่ะดินพูคักมันบำรุงดินเด้นี่สภาพดินพร้อมเลยเลยค่ะทำให้ดินซีดเคียนแล้วนี่ทีนี้ติดใจตรงนี้แหละค่ะซีดเคืยค่ะนี่สองครั้งค่ะ สองข้างปัดมันสารเย็นสีสองข้างมาผลมาเกลือใบกันน้ำแค่หัวเข่าก็ฉีดข้างหนึ่งแล้วก็ตอนตอนนี้ก็สองั้งแล้วค่ะก็จแค่นี้แหละค่ะเพราะว่ามันก็สูงแล้วเข้าฉีดไม่ได้แล้วค่ะโยกมาขึ้นเลยลองถอนเบิงเบิงลองถอนเบิงทีไม่ใช่ลองถอนขึ้นบอนี่แม่เอาลองเบิงแม่แค่กูยิ่งเงาเหรอเอาเอาลองเบิงเอาแม่ก็ซอยหนูตีหนูถอนคนเดียวถอนไหวดื้อบ่ไหวดอกโอ้ยมันบ่ไหวดอกมันหนาวเดี๋ยวกสมุนสิดู มันแนนคักแนนคักแม่ถร้อนมาได้ดอกจกแม่ทลา้องคนอยากหูอยากซื้อไปใส่น้ำนน่แม่แนะน้ำคนได้บอค่ะนี่ได้ค่ะเพราะว่าคนบ้านเราก็มองเห็นว่าเราใช้ดีก็กะว่าจะบอกญาติญาติให้ใช้ด้วยละค่ะญาติญาติที่เขาทำสวนมันด้วยกันก็จะบอกเขาค่ะเนะนๆแมแ่ก็ใช้ด้วยค่ะเพราะมองเห็น ตัวเองใช้ดีก็จะบอกญาติๆค่ะอ๋อใส่ดีบอกต่อวันเถอะค่ะที่นี่ถ้าเพิ่อนอยากได้น้าอยากใส่น้าอยากซื้อน้าเอาไปใส่กรบปามั่นเพิ่อนค่ะขอเบอร์แม่ให้เพิ่อนได้บ่ค่ะได้ค่ะเบอร์สนใจจะใช้สมแดงน้ากันก็ติดต่อทางนี้ได้ค่ะ0806275978ได้นะคะ,ะบริษัทพอลิน่าเน็ตเบอร์ที่ผลิตโสมแดงชีวภาพ ให้พวกเราเกษตรกรได้ใช้โสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีเอ๊